สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะค่ะวันนี้คุณครูก็จะมาสอนเรื่องอ่าความสัมพันธ์ของหรมแล้วก็ครนนะคะนักเรียนไปดูเลยนะคะว่าความสัมพันธ์ของหรมแล้วก็ครนมีความสัมพันธ์กันยังไงนะคะ ค่ะอันดับแรกนะคะนักเรียนเรามาดูความหมายของหรมก่อนนะคะจากที่เราเรียนคราวที่แล้วนะคะหรมก็คือผลหารร่วมที่มากที่สุดนะคะนักเรียนค่ะตัวต่อไปก็จะคือครนนะคะครนคืออะไรก็คือผลคูณร่วมที่น้อยที่สุดค่ะเมื่อเราทราบหรมและก็ครนแล้วนะคะนักเรียนมาทำกิจกรรมการหาความสัมพันธ์ของหรมและก็ครนนะคะของจำนวนนับสองจำนวนไปพร้อมกันกับครูเลยนะคะนักเรียนค่ะข้อที่หนึ่งนะคะจำนวนที่กำหนดให้นะคะก็คือสี่และหกนะคะสี่และหกเมื่อหาหรมก็จะได้ดังนี้นะคะก็คือสองถ้าหาครนก็จะได้ดังนี้ค่ะคือสิบสองแล้วอ่าตัวนี้คือผลคูณร่วมของหรมกับครนแสดงว่าอ่าผลคูณร่วมของสองและสิบสองนะคะสองคูณสิบสองเท่ากับยี่สิบสี่นะคะนักเรียนตัวนี้คือผลคูณของจำนวนนับที่กำหนดให้จำนวนนับที่กำหนดให้ก็คือสี่และหกนะคะดังนั้นสี่และหกคูณกันก็จะเท่ากับยี่สิบสี่ค่ะ ไปดูข้อที่สองกันเลยนะคะ อ่าจำนวนที่กำหนดให้ก็คือเลขแปดกับเลขสิบสองนะคะถ้าหาหรมก็จะได้สี่นะคะหาครนก็จะได้ยี่สิบสี่นะคะผลคูณของหรมกับครนก็คือหรมคือสี่ครนคือยี่สิบสี่นะคะคูณกันก็จะได้เก้าสิบหกค่ะนักเรียนแล้วผลคูณของจำนวนนับที่กำหนดให้จำนวนนับที่กำหนดให้คือแปดและก็สิบสองนะคะดังนั้นแปดแล้วก็สิบสองคูณกันก็จะเท่ากับเก้าสิบหกนะคะอ่าเสร็จข้อสองเสร็จแล้วเราไปดูข้อสามกันเลยนะคะนักเรียนว่าเลขที่ครูกำหนดให้คือเลขอะไรนะคะค่ะโดยเลขที่ครูกำหนดให้คือเลขเก้าและก็เลขสิบนะคะเมื่อหาหรมเราก็จะได้หนึ่งนะคะและหาครนเราก็จะได้เก้าสิบแล้วนะคะผลคูณของหรมกับครนก็คือหนึ่งคูณกับเก้าสิบมีค่าเป็นเก้าสิบค่ะนักเรียนแล้วผลคูณของจำนวนนับที่กำหนดให้ก็คือเก้าและสิบนะคะเก้าคูณสิบมีค่าเป็นเก้าสิบนะคะอ่าเมื่อนักเรียนได้ข้อสามแล้วไปดูข้อสี่เลยนะคะว่าครูกำหนดเลขอะไรมาให้เอ่ย ค่ะโดยเลขที่ครูกำหนดให้นะคะก็คือสิบห้าแล้วก็สิบแปดนะคะเมื่อเราหาหรมเราก็จะได้เลขสามหาครนเราก็จะได้เก้าสิบนะคะผลคูณของหรมกับครนก็คือเก้าสิบคูณกับสามหรือว่าสามคูณกับเก้าสิบนะคะก็จะได้สองร้อยเจ็ดสิบค่ะนักเรียนผลคูณของจำนวนนับที่กำหนดให้จำนวนนับที่ครูกำหนดให้คือเลขสิบห้าแล้วก็เลขสิบแปดนะคะดังนั้นสิบห้าคูณกับสิบแปดก็มีค่าเป็น สองร้อยเจ็ดสิบ ค่ะเราไปดูข้อสุดท้ายกันเลยนะคะข้อที่ห้าค่ะว่าครูกำหนดเลขอะไรมาให้นะคะนักเรียนอ่าข้อสุดท้ายครูกำหนดเลขยี่สิบห้าแล้วก็ยี่สิบมาให้นะคะหรมของยี่สิบห้าแล้วก็ยี่สิบก็คือห้านะคะครนของยี่สิบห้าแล้วก็ยี่สิบก็คือหนึ่งร้อยค่ะนักเรียนผลคูณของหรมกับครนก็คืออ่าหรมของเราเป็นห้านะคะครนของเราเป็นหนึ่งร้อยนะคะดังนั้นห้าคูณหนึ่งร้อยเท่ากับห้าร้อยค่ะนักเรียนผลคูณของจำนวนนับที่กำหนดให้ก็คือยี่สิบห้าและยี่สิบนะคะโดยยี่สิบห้าและยี่สิบคูณกันก็จะเท่ากับห้าร้อยนะคะนักเรียนนักเรียนสังเกตดูนะคะว่าผลคูณของหรมกับครน จะ มีค่าเท่ากับผลคูณของจำนวนนับที่ครูกำหนดให้นะคะนักเรียน ค่ะ เมื่อครูกำหนดจำนวนนับสองจำนวนนะคะเราจะพบว่าผลคูณของหรมกับผลคูณของครนจะเท่ากับผลคูณของสองจำนวนนะคะของจำนวนนั้นที่กำหนดให้นะคะ ค่ะนักเรียนมาดูข้อความต่อไปนี้นะคะว่าถูกหรือผิดเพราะเหตุใดนะคะค่ะโดยครูกำหนดสิบและสิบสองเป็นจำนวนนับเพียงสองจำนวนนะคะเท่านั้นที่มีหรมเป็นสองและครนเป็นหกสิบอ่านักเรียนดูนะคะว่าถูกหรือผิดนะคะเพราะเหตุใดนะคะครูให้นักเรียนอ่าครูให้เวลานักเรียนคิดนิดนึงนะคะ ค่ะนักเรียนได้คำตอบยังเอ่ยอ่า ครูมาเฉลยให้เลยนะคะนักเรียนว่าข้อนี้ผิดนะคะเพราะว่าความสัมพันธ์ระหว่างหรมและครนของสองจำนวนนับ สองจำนวนนี้นะคะจำนวนนับสองจำนวนนี้นะคะอ่าจะได้ว่าสองคูณกับหกสิบจะเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบซึ่งจำนวนนับสองจำนวนที่นำมาคูณกันแล้วได้หนึ่งร้อยยี่สิบจะมีหรมเป็นสองและครนเป็นหกสิบอ่ายังมีจำนวนอื่นอีกนะคะไม่ใช่ว่ามีแค่จำนวนสิบและก็สิบสองจำนวนเดียวนะคะที่มีหรมเป็นสองและครนเป็นหกสิบอ่าอย่างเช่นจำนวนที่มีอีกนะคะก็คือสองและก็หกสิบนักเรียนไปดูเลยนะคะว่าอ่าทำไม เป็นสองและก็หกสิบนะคะอ่าอ่าหรมของสองและหกสิบก็คือสองเหมือนกันนะคะครนของสองและหกสิบก็คือหกสิบเหมือนกันนะคะค่ะดังนั้นผลคูณของหรมและครนก็คือสองคูณกับหกสิบก็มีค่าเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะอ่าผลคูณของจำนวนนับสองจำนวนที่กำหนดให้ก็คือสองกับหกสิบก็มีค่าเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเหมือนกันนะคะดังนั้นอ่าที่ครูถามว่าสิบและสิบสองเป็นจำนวนนับอ่าเพียงสองจำนวนหรือไม่นะคะดังนั้นตอบผิดนะคะเพราะว่ายังมีจำนวนอื่นอีกก็อย่างเช่นสองและก็หกสิบค่ะ ค่ะสำหรับเนื้อหานะคะเรื่องอ่าความสัมพันธ์ของหรมและก็ครนก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับนักเรียนคนใดนะคะที่ยังไม่เข้าใจนะคะสามารถเปิดคลิปย้อนหลังของครูกลับไปดูย้อนหลังได้นะคะเพื่อทบทวนเนื้อหาที่นักเรียนอาจจะไม่เข้าใจบางเนื้อหานะคะสำหรับเนื้อหาวันนี้นะคะก็จบลงแล้วนะคะสวัสดีค่ะ